สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับของแบดมินตัน เจแปน โอเพ่น 2022 ณ วันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับ ประเภทชายเดี่ยว คู่นี้จะเป็นไทยแข่งกับไทยกันเองนะครับ กุลวุฒิแข่งกับกันตพล แล้วก็ประเภทหญิงเดี่ยว ของไทยจะผ่านเข้ารอบทั้งหมด 3 คนนะครับ มีพรปวี พบจีน คนที่ 2 คือสุพนิดา พบเกาหลีใต้ และคนที่ 3 น้องเมรัชนก พบจีน ประเภทชายคู่ของเรามีอยู่ 1 คู่นะครับที่ผ่านเข้ารอบ คือสุภัคจับคู่กับกิตตินุพงศ์ พบอินโดนีเซีย ประเภทหญิงคู่ก็มี 1 คู่ คือพุชิตาจับคู่กับสุพิศรา คู่นี้พบเกาหลีใต้นะครับ ส่วนคู่ผสมของเราจะผ่านเข้ารอบทั้งหมด 2 คู่นะครับ คู่แรกคือสุภัคจับคู่กับสุพิศรา อันนี้พบจีน และคู่ที่ 2 คือเดชาพล จับคู่กับทรัพย์สิรี พบสิงคโปร์นะครับ วันนี้วันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทัพนักแบดมินตันของไทยด้วย จะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ